แล้วนะคะ พร้อมเลยนะคะนี่ค่ะ อยากให้คุณกอฟพูดถึงเอ่อที่มาของการกิจกรรมจัดกิจกรรม Thailand Announcer ครั้งเนี้ยค่ะ
โอเค
ว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นการจัดแข่งขันนักลงเสียงครั้งแรกของไทยค่ะ
ครับ ครับ จริงๆ objective ของเราในการจัด Announcer Contest ครั้งนี้เนี่ย คือทุกท่านสื่อทุกท่านที่พี่พี่สื่อมวลชนน่าจะทราบกันดีว่า ผู้ลงเสียงหรือผู้พากย์หนังเนี่ย ส่วนมากจะอยู่เบื้องหลังนะครับ จะไม่ค่อยมีใครได้เห็นหน้า หรือว่าไม่มีไม่ค่อยมีใครได้รู้จักท่านทุกท่านที่อยู่ตรงนี้กันเท่าไหร่เลย เราเลยอยากดึงคุณสมบัติที่เขามีหรือว่าเอ่อคุณค่าหรือว่าความสามารถที่เขามีเนี่ยดึงออกมาให้เอ่อสื่อมวลชนเห็น แล้วก็ได้ยกระดับเขาขึ้นมาเป็นอีกขั้นหนึ่งโดยการที่เราจะพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ ในการที่จะเผยแพร่ให้กับเอ่อไม่ว่าจะเป็นองค์กรพวก industry หนังหรือว่าสื่อวิทยุหรือว่า industry สื่อโฆษณา ที วี ซี ต่างๆนะครับประมาณนี้ใช่
ผลตอบรับจากการแข่งขัน
จริงๆผลตอบรับวันนี้ดีมากนะครับ ไม่เชื่อไม่เกินคาดละกัน เพราะว่าผมว่าเอ่อนักลงเสียงทุกท่านที่มาวันนี้เขาได้ฝึกฝนมาดีมาก แล้วก็ชื่นชมจริงๆครับ
ปีหน้าจะมีอีกไหมคะ
เอ่อจริงๆอยากจัดอีก ผมรอดูขอดูปีนี้ก่อนว่าเอ่อกระแสเป็นยังไง แล้วก็เอ่อผลลัพธ์ลูกค้าตอบรับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ แต่ว่าอยากจัดอีกอยากจัดอีกครับ แล้วถ้าครั้งหน้าจัดก็อยากจัดใหญ่กว่าเดิม
โอ้
นะครับ
ครับ
จะไม่ใช่แค่สิบสองท่านอ่าใช่
ค่ะยินดีกับผู้ชนะ
ก็เอ่อยินดีกับผู้ชนะใช่ไหมฮะ จริงๆเห็นความสามารถน้องเขาตั้งแต่เริ่มครั้งแรกแล้วก็เห็นว่าน้องเขาค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ค่อนมีความเร็วในการคิดเรื่องเอ่อ matching ในเรื่อง jingle แล้วก็เรื่องบทด้วยนะครับ ในการ matching เข้ามาร่วมกัน ซึ่งจะเห็นได้เลยว่า take หนึ่งกับ take สองเนี่ย take สองน้องทำดีขึ้นเยอะมาก เพราะน้องจับความได้เร็วเหมือนกันใช่
ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างวันเนี้ยค่ะกัฟได้ได้ได้ลองฟังไหมคะว่าเขาพากย์เป็นยังไงกันบ้าง
ทำ
อะไรนะครับ
วันนี้ที่เขาลงเสียงกันว่ากัฟได้ฟังไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ยินมาผ่านๆบ้างครับผมก็คือสุดยอดมากทั้งสี่คนแต่ละคนก็คือจะมีสไตล์หรือว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ละคนที่แตกต่างกันไปด้วยครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่มีเวทีของนักลงเสียงแบบนี้ขึ้นมา
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่มากๆในประเทศไทยครับผมมันเหมือนกับเป็นการดันดันวงการเสียงแล้วกันครับผมเพราะว่าอย่างที่พี่ก๊อฟได้บอกไปคือว่าก่อนหน้านี้อาจจะแบบจะอยู่ทางด้านเบื้องหลังกันค่อนข้างเยอะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยคือเรามาผลักดันทางด้านนี้ทำให้แบบเอ่อวงการทางด้านนี้เขามีทางเลือกในการทำงานหรือว่ามีแพลตฟอร์มหรือว่ามีคนติดตามในหรือว่าสนใจในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับ ครับ
แล้วพักสนใจไหมคะอยากลองอยากลองดูบ้างไหม
อยากลองไหมเอาจริง
เผื่อปีหน้ามาประกวดไงเราลองไหมเราลองไหม
เดี๋ยวเปิดโอกาสเลย <laughs> เดี๋ยวให้ลงเลย
ๆก็น่าสนใจนะครับผมว่าเราเราก็มีโอกาสได้แบบแค่แค่ลองทำแต่ว่าไม่ได้แบบลองจริงจังกับมันถ้าเกิดลองจริงจังดูสักทีก็อาจจะน่าสนุกดีครับผม
ผมว่าเราเราไม่ได้ scope แค่ เอ่อสื่ออย่างเดียว แต่ว่าเราครอบคลุมถึงเสียง เพราะเสียงมันหนีเราไปไหนไม่พ้นอยู่แล้วอะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ประมาณนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเชิญน้องคนหนึ่งเขา
ได้ค่ะเอา
อ่านี่ครับ
ครับ เชิญครับ
ค่ะ ครับ
อ่ะ
กล่าวได้เลยค่ะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ พูดไม่ค่อยออกก็เลย
วิธีการเตรียมตัวอะไร
อ๋อ ก็เอาจริง ๆ ก็คือปกติหนูชอบเล่นแบบ duet TikTok อยู่แล้ว แล้วจริง ๆ ก็คือเห็น เอ่องานของ ดี วี เอ ผ่านหน้า TikTok มาหนูก็ duet duet ก็คือ duet ไปตามปกติ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นงานใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ จนแบบพี่เขาโทรมาถามว่าพี่ติดรอบ สิบสอง คนหนูยังยังไม่รู้เรื่องอะไร แต่ว่าตอนนี้ก็แบบตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณทาง ดี วี เอ Thailand มากๆ
ยินดีครับยินดีครับ
อยากกล่าวอะไรไหมคะ
ก็เอ่อจริงๆยินดีกับทั้ง สิบสอง ท่านด้วยนะครับ เพราะว่าทางเราเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นเอ่อศักยภาพของนักลงเสียงจริงๆ เพราะเขาเป็น specialist แล้ว ทุกท่านมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ จริงๆ คือเราไม่สามารถมา define ได้ว่าคนนี้เก่งกว่าคนนี้ คนนี้เก่งกว่าคนนี้มันขึ้นอยู่กับการตีโจทย์ของลูกค้าหรือตีโจทย์ของสคริปต์และเสียงที่เอามา matching ให้ออกมากกว่า ดังนั้นแล้วผมว่ามันเป็น สายงานหรือเป็น industry ที่ค่อนข้าง niche แต่ว่า เป็นมูลค่ามันมีมูลค่ามาก ทุกท่าน ทุกท่านเป็น ทุกทุก announcer เป็น เป็นเป็นมีมีมูลค่าของตัวเองอยู่แล้วครับก็เลยอยากให้เป็นเราเราเราตีความว่าคือ voice actor เนาะไม่ใช่แค่ actor อย่างเดียวละไม่ใช่นักแสดงแต่นี่คือ voice actor ที่กำลังจะสร้างเอ่อ กลุ่มใหม่ขึ้นมาละกันนะครับ ประมาณนี้
ได้ น้องอยากอยากทิ้งท้ายอะไรอีกไหมคะ
ครับก็เหมือนกันครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับเอ่อผู้เข้ารอบเอ้ยผู้ผู้ชนะเลิศเลยแล้วกันครับผม <laughs> ไม่เข้ารอบแล้วครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับผมก็สุดยอดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้ ขอให้เอ่อประสบความสำเร็จในเส้นทางต่อต่อไปแล้วกันครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ